ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค อนิจจวรรคที่ห้า สี่สิบเจ็ด สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวง เป็นทุกข์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงเป็นทุกข์ คืออะไร คือจักษุรูป จักษุวิญญาณ จักษุสัมผัส เป็นทุกข์ แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย ก็เป็นทุกข์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในจักษุ ทั้งในรูป ทั้งในจักษุวิญญาณ ทั้งในจักษุสัมผัส ทั้งในสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่า หลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มี ดังนี้ การสมัยในพระองค์ทรงประทับ เชตวันนับอนาถบิณฑิกะถวายไทย สาวัตถีนามเรืองเมืองสิวิไล สวนไม้ใหญ่ให้ร่มรื่นชื่นร่มเย็น ปรารภธรรมนำภิกษุสู่การให้ ธรรมองค์ไทยในสัจจริงสิ่งสู่เห็น ธรรมปฏิบัติขัดเกลาจิตสถิตเย็น ธรรมสู่เห็นเย็นสู่ รู้แจ้งมา ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ ธรรมดาได้จักษุให้เป็นทุกหนา รูปนั้นให้เป็นได้ปัจจัยพา วิญญาณหนาจิตลาพาเหตุไป จักษุได้ในสัมผัสจัดส่งสู่ สุขทุกข์อยู่ในธรรมเวทนาให้ อทุกขมสุข เวทนาพาเป็นไป เหตุปัจจัยจักษุได้สัมผัสมา ภิกษุใดได้สดับนับเบื่อหน่าย จิตวางคลายในจักษุสู่รูปหา ว่างสุขทุกข์อทุกขมสุขเวทนา ปล่อยวางลาจักษุพา หาทุกข์ไป จิตเบื่อหน่าย เพราะคลายในกำหนัด จิตปล่อยรัดญาณรู้สู่พ้นให้ จิตพ้นชาติพรหมจรรย์อยู่จบไป จิตเสร็จให้ในกิจธรรม นำสิ้นแล